กินแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องป่ายอาหารแรกมื้อนี้กับซ้ำนี่เด้อค่ะ ป่นปลาทูนะคะ ทอดไข่ลวกผัก <laughs> มื้อนี้อาหารไม่เกิดนะคะ เป็นไงลุงอุ่นไหม
ดูแล้วที่เหลือผมจะขึ้นดา
โอ้เสียดายว่ะ
มันจะไปขึ้นอยู่อะไรตั้งแต่เมื่อวาน
สวัสดีครับ
เอาใส่ตู้เย็นไว้
งามมาพี่น้อง
แต่ไม่บูด
ป่นปลาทูต้มเอานะไม่ใช่นี่หันมาลงมาวะ
อืมเดี๋ยวหันพัดลม
หันมาลงมาลูก
ไหนปูเอ้ย กินข้าว
ปูกำลังเข้าการอยู่ กินก๋วยเตี๋ยวยังจะบ่ายเนาะ
เย็น
เป็นอยู่
นี่ไงข้าวเหนียวใครจะกินข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวมาด้วย
ลุงเอาข้าวเหนียวปะลุง
อะไรก็ได้
กินปะล่ะ
รอข้าวอะไร
พระเจ้า
อ่ะ
คนจะกินเองมึงไปกินกะ
แล้วข้าวอะไร
เอาข้าวเหนียวให้แก้มด้วย
นะ
ใส่จานให้
พอไหมนี่ น้ำล่ะข้างไหนลูก นี่บอก
น้ำมาข้าวเจ้า
พี่น้องฝั่งลาวกินเห็ดปวกแล้วก็กินป่นปลาทูที่ล่ะ
ถูกยังไม่ออกหรอกตรงนี้นะ ตรงนี้ยังไม่ออกหรอก
บอกค่อยเมื่อยแล้วค่อยเมื่อยหาแล้ว
มาแล้ว
เอาทำมัน ตักกินด้วย
ยังไงช้อน
ไหนพวกนั้นแหละกินหมด
เออแค่นั้น จะได้กินบ่
กินผัก
ได้ถ้วยสองเสือแล้วนะ
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เทไปไหนแล้วยังไม่หิวบ้างจะข้ามมาถึงไม่หนี
โอ้ย
แกมามา
มันแรงนี่หรอนะใครก็ได้ ก็เพิ่งจะกินตอนห้าโมงเนาะ
บ่
ไม่รู้ใครแหละ
มา
อืม
ลุย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ชกซ้ำตัว
ครับแล้วมาพูดทุกบ้านละ
น้ำจิ้มอะไร
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำอะไรแก
กินข้าวเย็นเด้อทุ่มหนึ่งแล้วเพิ่งจะกินข้าว
อ๋อ
ไปหาเห็ดก็ไม่ได้พี่น้องเอ๋ย
ไม่เผ็ดหรอกตามมาทั่วหรอกกินไป
เอาไข่อะไรแบบนู้น
ไปหาเห็ดก็กินปลาทู
ไข่บ้านเออไข่มาแบบได้เออ
อ่ะอ่ะไข่ อ่ะแล้วพี่เทนไม่อยู่บ่
ได้ยินว่าแต่เห็ดมี
เทนไม่กินบอกพี่เทน
พอยเราไปหาไม่ได้สักตุสักอันเลย
สวัสดีจ้ากินข้าวด้วยค่ะ
ซาหมูสาดีสาตัวละเดินจนปากจะแตก
ตำปลาทู
ไม่มี
มีผัก
ระวังมันแข็งเนาะ
วาสนาได้กินเห็ด
มีแจ่วเยอะแยะเลย
ผัก
กินป่นปลาทูดีกว่า
ไข่ไข่ทอดอ่ะ
นี่ปัง ตำปลาทูอร่อยไหมคะ อืม มาแล้ว
ไข่ทอดเซเวอร์เลยทีเดียวไข่ทอดเซเวอร์นี่ราดซอสด้วย
ไข่ไข่ทอดใส่ใส่น้ำตาลมาลง
อืม ใส่เกลือรสดีด้วย ซอสเปรี้ยวเรียกสะใจเลยเว้ย
พี่เทนไม่กินมาพี่เทน
ต้องต้องมะเขือเทศนะ ต้องมะเขือเทศเปรี้ยว
เอาพริกไหมเหรอ เอาพริก
บอกมันเปรี้ยวกัน
ฮะเปรี้ยว
อืม
มันพี่ประเตงเหรอ
อ๋อนะปลูกใหญ่กันนะ
อืม
ต้องทำน้ำจิ้มสมกับน้ำจิ้มเนื้อย่าง
อืมเนาะ
เนี่ยเป็นเออ เขาไม่ต้องใส่มะนาว
มันได้ยมได้ย่างแล้วซื้อเลขกับบถือเลย
เขาไม่ใส่มะนาวเขาใส่นี่แหละ น้ำจิ้มมัน
ให้พี่เรียน
เอาน้ำแห้ง มันน้ำแห้งแล้วใครวิทย์ไปหมดเลย
น้องน้ำ
บอก
ลองสลองลุงมิโม่
เรียนไม่กินข้าวครับพี่เรียน
ลุงมิโม่ทำธุระเสร็จก็กินหมด
แก้ไปเด้ง
เขากินตอนห้าโมงเขากินแล้ว
อ่าเพื่อนนะ
เออ
นี่ละ
ไข่ดาว
อืม
อืม
อยากมีไข่ดาวด้วย
แก้มทอดไข่ดาวให้บอก
มาทอดเอง
ไม่มี
พี่แก้มสอนเนาะ
บอก
อีดอีดอีด
ทอดเป็นป่ะลูก
มีแล้ว
อีดอีด พี่แก้มสอนพี่เทนเปิดแก๊ส
ทอด ทำเป็นนะมั้ย
หัดทำหัดทำ
อืม
เราข้าวไม่อยู่ก็ทำกันทำ
อืมเจ็บเจ็บ
เอาไหมลูกไข่เจียวกินไหม
เจ็บเจ็บ
ฮะกินไหม หรือกินอดนะก่อน
No.
ไข่เจียวรสดีด้วย
มันบอกกินกันต้องไปอันนี้มันนะ
กินไปแล้วก็
ว่า ไม่ต้องกินหรอกน้ำไข่เจียว
อืม
เดี๋ยวก็หิวตอน
วันที่ไปคลองถมนะสามทุ่มยังแก่งื้อยังหากินอยู่
เหรอ อันนั้นน่ะ
อืม
อืมเป็นมันแตกทำไม มันปวดนะผม ไข่เจียวก็จะหมดแล้ว
ไอ้ไปหาสินใจไม่มีวี่แววจะออกว่ะ
ยัง มันกำลังเดินจกรูอยู่
อืม
ยังไม่ถึงเวลามันยังไม่แดด ยังไม่แห้ง
เดี๋ยวก็รอมันนี่มันหยุดฝนมัน
ถ้าบ้านมันอยู่ใกล้มันศรีสะเกษไปหาแล้วนะเนี่ย
มันหยุดฝนมันก็เริ่ม
ข้ามไปหาจริงๆแล้วเนี่ย
ดินยังเปียกอยู่
อืมหยุดฝน มันแสบไป
ดินยังเปียก
คนมันต่ำ
แต่ว่าดินอ่ะฝนตกดีกว่าลาวอยู่นะ ไม่ออก
ดินทรายบอกว่าปลวกมันอยู่ลึก รังปลวกมันอยู่ลึก เป็นดินทราย
เอาข้าวเหนียวไหม
เดี๋ยว สักหน่อย
เดี๋ยวนะ ได้
อิ่มแล้วบอกฮะ
ให้ไหมนี่เหรอ เอามาเอามา
ได้แค่นั้นก็ดีแล้วถูกข้าวลุง
แล้วแกมกินเอากินเอา
ต้องกินยาวิตามินทุกวัน
ดีก็ ปั้นข้าวเหนียวอ่ะกินข้าวป่ะข้าวเอาไหนข้าวเหนียวข้าวเจ้า กินไหมลูก
ไม่เข้าหรอก
ไม่ข้าวเอาข้าวอดไปโอ้
ป้าแป๋วอะหิวกินยอดอยู่เนี่ย
อ้าว
อืมฟักทองอ่ะ
บอกให้มาเก็บเอา
อืม
แยะ
อืม
ได้
เขามาถามว่าบ้านนี้ได้อะไรกินข้าว
อ๋อ
ไม่รู้ เราไม่ได้ทำ เรามาถึงเหนื่อยแล้วอาบน้ำ มานั่ง
อืม
เอาอะไรข้าวไหน
อืม
พูดดีๆแล้วก็อืออย่างไม่บอก
อืม
นะ
อืม
เอาเยอะไหม
อืม
โอเค
เป็นเบ้ามั่ง
ครับ
ห่อ
พูดดีๆสิ
ห่อ
เป็นเบ้า
ห่อ
อ่ะ
หก
ถูกไหมว่าง ลูกกระดากับข้าวนี่ แกมปั้นจะหมดแล้วนะผม
สี่เกิด
มันชอบกินข้าวเหนียว
ครับ
กินต้องกินเป็น
อืม
เขากินไก่แบบนี้ไม่กินไก่แบบนั้น
อืม
ที่นี่มาหวานก้า
ห่อ
พระเจ้าสองตาหนู น้องพระเจ้าเยอะนะ
อืม
ไม่หวานเหมือนบ้านเราใช่ไหม
อืมมีแต่ดำ
มันไม่สวย
เขามีเขาก็หวานบ้างอะไรบ้างแล้วแต่หมู่บ้าน
ที่นี่เขาทำนาหวานเยอะเขาดู
อืม แล้วแต่หมู่บ้านเขา
มันก็เปลืองเปลืองจ้างไง
เวลาเกี่ยวแล้วเม็ดมันนั้นมันเยอะ เม็ดดำมันเยอะ
อืม
หญ้ามันขึ้น
ทำนา
เดี๋ยวเวลาเกี่ยว
ทำนาหวานกับไอ้เอารถเกี่ยวน่ะ <laughs> แม่เสี่ยวเข็ดเลยปีเดียวจบ เพราะมีแต่หญ้าเนาะ
ข้าวมันลง
อืม
น้ำเยอะ
เม็ดหญ้า
เม็ดหญ้ามันเยอะเพราะว่าเราเราเอาข้าวไว้กินใช่ไหมเราไม่ได้ขายเนาะ
สีดำ
แม่เสี่ยวว่าโอ้ยปีหน้ากูเอาอีกแล้วแล้วอ่ะ เคล็ดแล้วจ้ะ
ถ้าถือลงสีใหญ่ เหมือนบ้านเรามันก็มีหรอก มันก็ ไม่มีหญ้าหรอก
นี่เป็นสีธรรมดาเป็นขนาดกลางที่บ้านเรา
อืมเยอะ
อืม
เล็ก สีใหญ่มันก็ไปสีบ้านตรงนั้นก่อนหน้านี้ ไม่มีเม็ดหญ้ามันชนิดเดียว
เล็ก
สวย
เอามีเครื่องร่อน
ขนาดกลาง
สวยมาก
แยก
แก้ข้าว ไอ้ ที่สามให้ต่างหากอีกไม่มีไม่ไม่ต้องเกี่ยวด้วยสวยด้วย ทีนี้ก็ได้ข้าวก็ไปสีที่นี่
กินไข่น้อยเทนหมดจะหมดแล้ว
เอ๊ะ
<laughs> กินเยอะสิ ให้บอกมาชิมไง
ปวดขา
ไม่กิน
เดี๋ยวจิ้มเยอะสิไข่อะ
ดาก็มาทำนาหวานนะดูเนี่ยกลัวก้าวมันไม่พอ
ทำไม่ ไงข้าวมันเอาไม่หมดเลยเนี่ย
มันแข็ง
อะไรแข็ง
ไม่เหนียว แม่นึ่งเร็วนะ
เอ๊ะ
มันยังนึ่งไม่สุกหรอกสิยิ่งยังเป็นนั่นอยู่เลย
นึ่งให้นานๆหน่อยมันจะอร่อย
คนมันจะหาเรื่องมากินน่ะ
ผักหวาน ผักหวานหน่อย เอาไม่กิน
เอา
เอาข้าวไหม
เดี๋ยว
วันนี้ไม่มีหนังบอก
ไม่มีหรอกเขาขายข้าว
อืม
อย่างแม่
ไม่เอาไม่
เจอข้าวนี่เอ๊ะ
เอานมมากินไหมในนมหรือว่าไม่มีบอกหมดแล้วบอก
อะ
เรียกดี
นมอ่ะ น้ำอ่ะ
ข้าวขาวสงสัยเอาไปสีหมดเลยแต่ข้าวเอ๊ะเอาไม่ลา เอาไปสีต้นทำบุญกับแม่ ยี่สิบสอง
เขาตัดขาไง อะไรก็
เนี่ยไปแกงใส่เห็ดเผาะอร่อยนะ ทอดเลย
นี่ นี่
ข้าวไหมคะ
มาขับหลัง
ไหน
มาดิ มาขับหลัง
อ่ะ
แล้วก็ไม่มีการบ้านบอก
พ่อ
ไม่ไม่เห็น
พ่อ มีจะ เราให้กัน เอาที่มันจะวีที่กูได้แต่ละที่ มันก็คือเล่น
พวกเขาไปตกเบ็ดบ้านตรมหนูนี่น่ะ
อืม
เห็นบ่ตรงสะพาน
แม่มันอ่านนะ
ขี่รถผ่าน
ไม่เลย เก็บของที่อะไร
ไปกับพ่อมันหรือเปล่า
ไปไก่บุญนั่นแหละ
อืม
ไม่ใช่ มันอยู่กับพ่อมันตอนมันตกตรงสะพาน
ขอบคุณ
พอแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้า
อ่ะ
ก็เห็นไอ้บุญขี่
สบายดี
ขอบคุณ
รถมาส่ง
แซ่บครับ
ครับ
สวัสดีจ้า